ศึกเสน่หาไกรทองชาละวันในสัปดาห์หน้าใน EP ที่ 6 ถึง EP ที่ 9 ที่ฉายในวันที่ 7 ตุลาคมถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมนี้ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ เมื่อตะเภาแก้วตะเภาทองได้พาชาละวันพร้อมทั้งสินชัยที่รับบาดเจ็บมาพักที่เรือน ชาละวันรู้ว่าท่านเศรษฐีป่วยยาที่มารักษาต้องเป็นดีจระเข้เท่านั้นถึงจะหายทำให้จระเข้ต้องถูกล่าเพื่อเอามาทำยา ชาละวันเจ้าแห่งท้องน้ำไม่ต้องการสูญเสีย จึงต้องการปกป้องเหล่าจระเข้ไม่ให้ถูกล่าโดยกรีดเลือดของตัวเองให้ท่านเศรษฐีกินแทนเพราะเลือดจระเข้เจ้าจะมีฤทธิ์มากกว่าดีจระเข้ทั่วไป ทำให้ท่านเศรษฐีหายจากอาการป่วย แต่สินชัยก็ยังคงไม่สามารถกลับไปยังเมืองบาดาลได้เพราะยังมีอาการบาดเจ็บทำให้ชาละวันยังต้องดูแลสินชัยอยู่ที่บ้านของเศรษฐีคำชาละวันเมื่อมาอยู่ใกล้ๆตะเภาทองก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงนางอันเป็นที่รักทำให้ชาละวันห้ามใจไม่ไหวลอบเข้ามาในห้องนอนของตะเภาทองกลางดึกจนทำให้ตะเภาทองต้องตกใจว่าชาญเข้ามาในห้องได้อย่างไรจะทำอะไรหรือ ชาละวันอ้ำอึ้งเพราะไม่เข้าใจว่ามันผิดด้วยหรือที่เข้ามาในห้องแต่เมื่อรู้ว่าตะเภาทองไม่พอใจจึงได้ขอโทษที่ทำอะไรไม่เหมาะสม หลังจากที่สินชัยมีอาการดีขึ้นชาละวันและสินชัยได้ขอบคุณท่านเศรษฐีที่ให้ที่พักและจะขอลากลับ ช่วงเวลาที่สินชัยอยู่ที่เมืองมนุษย์ทำให้จระเข้อย่างเขารู้สึกและได้หลงรักตะเภาทองตั้งแต่แรกเห็นทำให้สินชัยมาขอบคุณตะเภาทองที่ด้านหน้าเรือน ว่าแม่หญิงช่างจิตใจงดงามนักฉันไม่เคยเจอใครที่เหมือนแม่หญิงมาก่อนเลย สินชัยชื่นชมตะเภาทองชาละวันเดินเข้ามาได้ยินพอดีก็รู้ได้ทันทีว่าสินชัยมีใจให้กับตะเภาทองเช่นเดียวกับเขา ฝ่ายกุมพีเมื่อรู้จากเลื่อมลายวันว่ามูนี้ชาละวันมักจะไม่อยู่ที่ถ้ำทองทำให้เหิมเกริมคิดจะเป็นใหญ่แทนชาละวัน กุมพีมาอาละวาดถามทหารเฝ้าประตูถ้ำว่ารู้ไหมชาละวันไปที่ไหนเมื่อไม่ได้คำตอบกุมพีโมโหเข้าทำร้ายทหารจระเข้จนบาดเจ็บกันเป็นตามๆกันหนำซ้ำ กุมพีและเลื่อมลายวันยังบุกไปหาวิมาลาที่กำลังทำหน้าที่ดูแลถ้ำทั้งหมดอยู่ วิมาลาสั่งให้กุมพีและเลื่อมลายวันออกไปแต่ทั้งสองก็ไม่ฟังทำให้วิมาลาโมโหว่าถ้าใครฝ่าฝืนกฎก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน วิมาลาเข้าสู้กับกุมพีกุมพีที่ร้ายกว่ากำลังจะเข้าทำร้ายวิมาลากลับพอดีชาละวันกลับมาถึงพอดีรีบสั่งให้ทั้งสองหยุดและคว้ามือกุมพีที่กำลังทำร้ายวิมาลาชาละวันโมโหมากที่เห็นจระเข้อย่างกุมพีคิดทำร้ายเมียของเขา กุมพีหันมาสู้กับชาละวันแต่ก็สู้ไม่ได้ต้องกลับไปด้วยความแค้น และคิดจะถล่มถ้ำให้ราบเป็นหน้ากอง ชาละวันได้บอกกับวิมาลาว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถปกป้องพวกเราทุกคนได้ นั่นก็คือลูกแก้วองค์วิรูปักษ์เท่านั้น ซึ่งชาละวันเป็นผู้ครอบครองอยู่ทำให้กุมพีคิดจะแย่งลูกแก้ววิรูปักษ์จากชาละวัน ไกรทองมาหาตะเภาแก้วที่เรือน ไกรทองเกี้ยวพาราณสีตะเภาแก้วว่าหัวใจของข้าไม่เคยลังเลที่จะรักเจ้า คำพูดของไกรทองทำให้ตะเภาแก้วอ่อนไหวกับคำหวาน พิกุลแอบยืนดูอยู่ก็โมโหหึงที่เห็นไกรทองมีใจให้กับตะเภาแก้ว พอสบโอกาสเห็นตะเภาแก้วยืนที่ริมท่าน้ำคนเดียวก็เข้าไปอาละวาดด่าทอว่ามาแย่งไกรทองไปจากนาง พิกุลจะผลักตะเภาแก้วให้ตกน้ำเพื่อให้ดับความร้อนรุ่ม แต่ตะเภาแก้วไม่ยอมสะบัดตัวหลุดออกมาทำให้พิกุลเสียหลักตกลงไปในน้ำเสียเอง สร้างความเจ็บช้ำให้พิกุลมากยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้พิกุลคิดแผนที่จะรวบหัวรวบหางไกรทองมาให้ได้ก่อนที่จะถูกตะเภาแก้วชิงไป ในคืนนั้นพิกุลแอบไปนั่งร้องไห้ที่ด้านหน้าห้องนอนของไกรทอง ไกรทองเดินออกมาดู เห็นพิกุลมาด้วยความเจ้าชู้บวกความยั่วยวนของพิกุลทำให้ไกรทองอดที่จะหลงไหลเสน่ห์ของพิกุลไม่ได้ ไกรทองพาพิกุลเข้าไปในห้องนอน ซึ่งก็เป็นไปตามแผนของพิกุลที่ได้ให้คนไปบอกตะเภาแก้วทำให้ตะเภาแก้วเข้ามาในเรือนและได้เห็นภาพบาดตาบนเตียง ตะเภาแก้วเสียใจมากที่รู้ว่าไกรทองเจ้าชู้ไม่เลือก ร้องไห้เสียใจวิ่งไปจากเรือนทันที ไกรทองรีบวิ่งตามปรับความเข้าใจ แต่ยิ่งพูดตะเภาแก้วก็ยิ่งน้อยใจ เมื่อไกรทองได้บอกว่าถึงแม้นข้าจะรักเจ้า แต่ก็หาใช่ว่าความรักของข้าต้องหยุดกับผู้หญิงคนเดียวเสียเมื่อไหร่ ตะเภาแก้วร้องไห้ทนไม่ไหว ตบหน้าไกรทองอย่างแรง ที่ไกรทองคิดดูถูกความรักของนาง และสั่งห้ามไม่ให้ไกรทองมาที่เรือนอีกทำให้พิกุลดีใจมาก เพราะเป็นไปตามแผนแย่งตะเภาแก้วจากไกรทองได้สำเร็จ ส่วนชาละวันก็ยังคงออกจากถ้ำทองขึ้นไปตามหาตะเภาแก้วอยู่บ่อยๆ สร้างความเจ็บใจให้เลื่อมลายวันมากที่รู้ว่าชาละวันขึ้นไปเมืองมนุษย์เพราะไปมีใจให้กับตะเภาทอง เลื่อมลายวันไม่ยอมจะให้ใครมาแย่งชาละวันไปจากนาง จึงคิดแผนร้ายจัดการตะเภาทอง ชาละวันเป็นห่วงตะเภาทองจะเป็นอันตรายจากเมียของเขา จึงรีบไปบอกและสัญญาว่าจะไม่ยอมให้ใครทำอะไรเจ้าได้เป็นอันขาด คำพูดที่จริงใจและห่วงใยของชาละวันทำให้ตะเภาทองรู้สึกประทับใจ เลื่อมลายวันแปลงกายเป็นชาละวันมาหาตะเภาทองและมอบน้ำปรุงให้ ตะเภาทองรู้ว่าพี่ตะเภาแก้วชอบน้ำหอมเครื่องประทินผิว จึงเอาไปมอบให้ตะเภาแก้วเอาไว้ใช้ บอกว่าพ่อชาญให้น้ำปรุงข้ามาข้ามอบให้พี่จ้ะ ตะเภาแก้วรับน้ำปรุงมาโดยหารู้ไม่ว่าตะเภาแก้วกำลังถูกมนต์ดำเข้าครอบงำ ฝ่ายไกรทองก็ยังคงแข่งกับชาละวันจีบตะเภาทอง ไกรทองไม่พอใจที่เห็นตะเภาทองมีใจให้ชาละวันมากกว่าตน เข้ามาต่อว่าชาละวันว่าสัตว์เลื้อยคลานที่ดุร้ายอย่างเองไม่คู่ควรกับตะเภาทอง ชาละวันไม่ยอมที่จะให้ไกรทองดูถูกทำให้ประกาศว่างั้นเราจะได้เห็นดีกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายกุมพีที่อยากจะทำให้พวกมนุษย์หวาดกลัวจระเข้ทำให้กุมพีจระเข้อันธพาล ออกไปไล่ล่าไล่กัดชาวบ้านจนเป็นที่หวาดกลัว ร้อนถึงชาละวันที่รู้เรื่องที่กุมพีใส่ร้ายว่าจระเข้เป็นสัตว์ดุร้ายและฆ่าคน ติดตามกันได้ศึกเสน่หาไกรทองชาละวันในสัปดาห์หน้าใน EP ที่ 6 ถึง EP ที่ 9 ที่ฉายในวันที่ 7 ตุลาคมถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ